ครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้แผนกครอบครัว ร่วมกับ วัดเซนต์นิโคลัสพัทยานะครับ ก็ได้มาทำตรีวารนะครับ เตรียมฉลองวัดของวัดเซนต์นิโคลัสพัทยา แล้วก็ถือโอกาสนี้เป็นการประชุมนะครับแผนกครอบครัวของอนุกรรมการนะครับ ครอบครัวอภิอภิบาลครอบครัวระดับวัด นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือพยายามจะรวมเป็นแขวง แต่ละวัดมารวมเป็นแขวงนะครับแล้วก็แขวงก็จะเป็นสังฆมณฑลเนาะตอนนี้เราไปมาแล้วนะครับของแขวงจันทบุรีกับแขวงปราจีนบุรี และนี่เป็นแขวงที่สามก็คือแขวงศรีราชานะครับที่วันนี้เรามาพบปะกับคณะกรรมการมาพูดคุยกันว่าแนวทางอภิบาลของสังฆมณฑลจันทบุรีเนี่ยนะครับว่าเราในแผนกครอบครัวของเราเนี่ยหรือว่างานอภิบาลครอบครัวระดับวัดเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้ล้อสอดคล้องกับแผนงานอภิบาลนะครับของสังฆมณฑลจันทบุรี ก็เลยเกิดกิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นที่เรามาคุยกันนะครับ ก็ขอพระพรของพระได้โปรดอวยพรครอบครัวของพี่น้องทุกๆครอบครัวนะครับ เป็นหนึ่งเดียวกันก้าวเดินไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับ